เจ็ดจุดสาม การประมาณการเงินเดือน การประมาณการเงินเดือนเนี่ยให้ดำเนินการดังนี้ ตำแหน่งประเภททั่วไปและประเภทวิชาการนะครับ ในส่วนของการประมาณการเงินเดือน ตำแหน่งประเภททั่วไปประเภทวิชาการที่มีผู้ครองตำแหน่งอยู่ ให้คำนวณตามอัตราเงินเดือนของผู้ครองตำแหน่งนั้นคูณด้วย สิบสอง เดือน นะครับ ในส่วนของประเภททั่วไปและประเภทวิชาการนะครับ คืออัตราเงินเดือน และก็จะต้องมีคนครองนะครับ คูณด้วย สิบสอง เดือน สำหรับกรณีตำแหน่งว่างในประเภททั่วไปและวิชาการเนี่ย ตำแหน่งว่างที่ขอกำหนดขึ้นใหม่ หรือที่ว่างในรอบปีงบประมาณใหม่ ถ้าเป็นแบบนี้ให้คำนวณโดยประมาณการในอัตราเงินขั้นต่ำของตำแหน่งในระดับแรกบรรจุ กับอัตราขั้นสูงของระดับตำแหน่งเหนือขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ รวมกันหารสองและคูณด้วย สิบสอง เดือน โดยใช้อัตราบัญชีเงินเดือนตามประกาศของกจกทและกอบต เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับอัตราเงินเดือน วิธีการจ่ายเงินเดือนและประโยชน์ตอบแทนอื่น ลงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นฉบับล่าสุดนะครับ ตรงนี้เป็นการประมาณการเงินเดือนในส่วนของประเภททั่วไปและก็ประเภทวิชาการนะครับ